ไอโอ๊ตใจเย็นดิโอ๊ตเล่น carry ใจเย็นอยู่วะ
เออ โอ้ใจเย็นดิ
เอ้ย
เออ
เลือดมันร้อน
รีบเหรอพามีก่อนดิ
เลือดมันร้อน
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เลือดมันร้อน
เอาอันนี้มันลามปั๊บ RV เอนโดน คนนี้ไหม
เอนโด
5,000 คนว่ะ
คลิปตัวเดียวโอ้โหคลิปตัวเดียวเสียวนะเสียว
คนนี้ก็ได้ มา คนนี้สักหน่อยแล้วกันมาผู้ติดตามเยอะจัดมา
มา
ลงแรงหรือเปล่า
แค่แคทบัฟแดงบัฟฟ้าฉันอยู่
ลงแรงแหละ ขอเขาเล่นตาดึงตาสุดท้ายแล้วไป
เออรู้ว่าแล้วแหละ
ไปเอาคนนี้แล้วกันคนนี้แล้วกัน
หัวมันร้อนนอนไม่หลับกับน้ำหม่อม
ข้ามันพวก
เอ้ยพัดลมใครอ่ะปิด
อ่านแชทหน่อยพี่อ่านแชทหน่อยพี่
ดีครับมาจากช่อง ParKKer นี่ไง ParKKer มาคอมเมนต์ผมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว ParKKer คือใครวะ
ParKKer คือใครวะ เขาจะเจอช่องกูปะวะ
คาเฟนี่แบกนี่หว่าโอ้โหคาเฟนี่โคตรเอา
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่น่าเจอ
ParKKer คือใครวะ ParKKer ใครวะ
A few moments later.
มา55กับช่อง ParKKer
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องเป็นคอนเทนต์ดิวะ
ParKKer มาจากไหน เอาแล้วอยู่ๆมีคนมาท้าว่ะทุกคนไหวเปล่าเราไหว
ไม่ ได้ท้าไม่ได้ท้าแค่อยากเล่นเฉยๆไม่ได้ท้า ยังไม่ได้คนบอกไหวเงี้ยกูไม่ได้ท้ากูแค่อยากเล่นเฉยๆอ้าวแบตจะหมดอีก
แบตจะหมด
โอเคไม่ได้ท้าแค่อยากเล่นเฉยๆก็มาดิ
ก็มาดิ
คือเราจะตบกันเองใช่ปะ
ได้ ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยอ่อนๆให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเสียหน้าว่ะกลัวแพ้ว่ะ
เอ้ยไม่พี่ผมกากพี่ต้องอ่อนเลยผม
โอ้ยมาเล่นกับผมเลยเหรอผมเข้ากากาเจอผมนะ
เฮ้ยผมกากกว่าพี่อีกพี่ผมกากกว่าพี่อีกจริงๆจริงๆ
อ๋อ เล่นไปเลยพร้อมเลยพร้อมเลยเอาเลยฮะเอาเลยฮะ
กดก่อนแล้วนะ ผมกดเลยนะพี่ ไป
เอาเลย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 
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
โปรไฟล์เออ
เอาว่าได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์
เต้นว่ะ เต้นอ่ะตื่นเต้น
โอ๊ตมึงเล่น carry เลยมึงเล่น carry เลยอ้าว
ใครที่เข้ามาก็ไปฝากกดไลค์กด sub ให้พี่เขาด้วยนะ
โอเคครับ ฝากช่องนี้นะ ParKKer ทุกคน
อ้าวปะเอ้ยโอ๊ต
อ๋อฝากให้ช่อง
ParKKer ไป subscribe กันได้นะยูทูบ
อ๋อสุดยอดเลยพี่
ใช่ยูทูบเบอร์ที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้
ช่อง ไม่ใช่วะ
เดี๋ยว
ไปครับ let's go
เฮ้ยโชว์อลิสโนหนึ่งหน่อยดิ
ไอ้ ParKKer นายคือชื่ออะไรหุ่นกระป๋องเหรอ
ไอ้นี่ครับคานาโตะอลิสที่เล่นฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อ๋ออลิสใช่ไหม
ใช่
เขาจะตบจาก ParKKer แล้วน่ะ
คิวยากเลย
เฮ้ย
พี่เล่นเคใน
อ้าวอุ้ย
ย
คิวยากกว่าอีก
ปากดีไปก็เลย
ผมเอ้ยไม่ต้องจริงจังก็เลยนะพี่ขำๆ
โอเคครับผมขับครับ เอ้ยอะไรวะน่ะตรงหน้าน้ำเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ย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 
น่านน้ำน่านน้ำ
เฮ้ยเน้นอลิสเว้ยคิวแดดลิสเว้ยคนใน stream เราเน้นตัวเดียวเลย
เออเอาแต่เพลนนะทุกคนเอา เฮ้ยเฮ้ย
คิวดีดิ หยอกหยอกหยอก
พี่เขาอยู่บัฟแดงอ้าวมีสายศึกเหรอสายศึกมีไส้ศึกมีไส้ศึกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
มีไส้ศึกมีไส้ศึก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
มีไส้ศึก
ใจศึกมาว่ะ
ไอ้สิกมันแอบดู stream พี่แล้วไม่บอกเองใช่ไหมเออเป็นคนดี
โอ๊ต
เฮ้ยอลิสกูไปไหนเนี่ย
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
เดินโลมอยู่ไงเพื่อน
โอ๊ต
กูหาเพนอยู่หาเพนอยู่
เฮ้ยหาไม่เจอหรอกมีพานอยู่
ใจเย็นๆโอ๊ต
ไอโอ๊ตใจเย็นดิโอ๊ตเล่น carry ใจเย็นดิวะ
เอ อ โอ้ใจเย็นดิ
เอ้ย
เออ
เลือดมันร้อน
รีบเหรอฟาร์มนี่ก่อนดิ
เลือดมันร้อน
ตีมังกรว่ะเขาตี
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
เลือดมันร้อน
โอ้ โอ้
อยากเจ็บจริง
เอาอันนี้มันละ
อ๋อเอ้าอลิสผมว่าอลิสตัวหนึ่ง
เป็นไง เป็นไง
มันคือแผน
มันคือเพล
เฮ้ยซาต้าดุนะตัวนั้นนะระวังนะ เขาคอนร้อยดาว
เฮ้ย
แต่
คิริโตะก็ดุคิริโตะก็ดุดุสุดคือฟาร์มฝั่งเนี้ยระวังไว้ด้วยแล้วกัน
นี่ เอาอันนี้มันละ
เฮ้ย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 
หุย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 
สตาร์บิด
มานี่มานี่ไอ้ปาร์คไอ้ปาร์คปาไปก่อน
พี่
คุณคิดว่าคุณจะรอดไหม
ไม่ได้แล้วว่ะต้องแบบ สักหน่อยแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
พี่ซาต้าบอกต้องชนะอยู่แล้วไม่จะมาแพ้ได้ไงมาอยู่กับพี่
เออเอาอันนี้มันละ
ดูเลือดป้อมนะ
กูยังไม่เห็นหนทางชนะเลยเนี่ย
ไอ้สู้ๆเราไหวเราสู้เราทำได้ใจเย็นเพื่อน
ละอ่อนละอ่อนให้เขาละอ่อนให้เขาละอ่อนให้เขา
ไปหล่ะจ๋าแจกัน มาเป็นขบวนเลยเดินพาเลทกันหรือเปล่านะตรงกลาง
เขาไม่มีอติเขาไม่มีเอ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยเอาได้เนี่ยเอาได้เนี่ยเขาอยู่สาม
เฮ้ย
คน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เขากำลังบินขึ้นมา กำลังโอ้ยมาแล้วมาเพียบเลย เอา
รออะไรก็เอาดิครับก็เอาดิครับ เอาดิครับนี่ไงนี่ไง
ถอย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 
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
นี่ไง
นี่
ตายหมดตีไป
ไอ้เพนไปไหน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 หาเพนหาเพน
แล้วไปอยู่แล้วอยู่ไม่ไล่อยู่ไม่ไล่เลยโอ้มีเจ้าพี่นะ
เฮ้ยทำไมเขาเงียบๆวะเขาแปลกๆ
เขากำลังวางแผนเปล่าพี่ใจเย็นพี่
ฮะ
กำลังวางแผน
คุยกันได้ เขากำลังวางแผนเปล่าพี่ใจเย็นพี่
ฮะ
ผมคุยกันได้ พี่กำลังวางแผนอะไรอยู่หรือเปล่า
บาไม่ได้วางไม่ได้วาง ถือไว้ตลอดเลยเนี่ยไม่ได้วางอะไร
เฮ้ยพี่ก็อยู่บัฟแดงพี่ก็อยู่บัฟแดง
แบบแดงอะไรมั่วมาเนี่ยไปดูที่ไหนมา
แต่อย่างว่าเอ้ยเราทำได้เราอ่อนให้เขาก่อนเราอ่อนให้เขาก่อน
ไม่ไหววะทีมนู้นน่ะ
แล้วว่าเรา
เฮ้ย
เราว่าเราอ่อนจริงว่ะ
วางแผนก่อนวางแผนก่อน
อืม
เอาไง
<laughs> เขาอ่อนให้เขาเราอ่อนให้เขาหรือเขาอ่อนให้เรา เราว่าเขาอ่อนให้เรามากกว่ามั้ง
ไม่กูอ่อนเอง
อ๋อกูอ่อนเองใช่ไหม
กูอ่อนอะไรไง
มาว่ะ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 อุ้ยโอ้โหรูปอย่างสวย
ได้นะ
รวบรวบ โอ้ยบินบินบินเขาบินเลยโอ้เจ็บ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 
เฮ้ยโห น่าจะไปต่อนะแต่ว่าออกไม่ได้ว่ะเฮ้ยอลิส
เฮ้ย
แสบหลังอยู่น่ะเจอเกาหลังไปทีนึงอะ
เฮ้ย
ไอ้
เอาแล้วกูเข้ามาทำไมวะเนี่ย เอาหลงหรือเปล่าฉี
ได้ไง
ไม่นะ
โดนแล้วนะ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 
โดนตัน ตันอย่างนี้
เพนเพนเอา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 เพน
ตันสักทีมั้ยเฮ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 ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไป
อีโอ้โหเฮ้ย
แล้ว
โอ้โหเพนเขาไป15แล้วกูยังไม่ต้อง10อยู่เลยจะเอาอะไรไปสู้วะ
อ่ะ
สวย
เอาพี่เห็น
นี่เรา
เอาเฮ้ยดูเลยแชท
เอาแสบหลังแสบหลังแสบ
เอาเฮ้ยเอาไม่
โดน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 
หลังแสบอยู่นะแสบอยู่นะ
อุ้ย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 
ตาตาเขียวตาตาเขียว เอาแสบอยู่นะเอาแสบอยู่นะ
โอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออสักตัวเถอะสักตัวเถอะ
เราได้หมดเราได้หมดเราได้
ชัดดาวน์ อุ้ยอุ้ยกบกบมากบมาบายนะ
ไปเรียบร้อยแล้วไปเรียบร้อยแล้ว เออต้องตั้งทีแล้วแหละต้องทีแล้วแหละ
อืม
เออ เนี่ยแปลกๆแฮะ
จริงจังจริงจังอยู่
เหงาเหงา
จริงจัง
มาก
เกมมันตึง
เก็บมาตึง
ผมเห็นลองกันคนละทีป่ะ เฮ้ย มีสองคนเหรอ เฮ้ย มีสองคนเหรอ เขาเหลือสี่แล้วบวกได้เนี่ยไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หายหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
หายหมดแล้วเนี่ย
อุ้ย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 แรงเกินแรงเกินแรงเกิน
หายหมดแล้วเนี่ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ปล่อยมังกรช่วยแล้วกัน ไอ้ปาร์คพี่อยากคิวนายว่ะมันทิ่มทีหนึ่งนี้
อะไรวะเนี่ย
ไปจบแล้วละมั้งเนี่ย เอาโอกาสแล้วโอกาสละ
GG พี่ GG พี่ แล้วแต่พี่เลย
จบเลยเหรอ
ดีไหม
ขำๆไปพี่
ตีป้อมให้หน่อยก่อนที่พี่จะตายเกือบตายไป <laughs> มันดีกว่ามันดีกว่า
เอาว่าเอาว่า
สนุกมากวันนี้
ครับผม
ไปแล้วแต่พี่ไปแล้วพี่ปิด stream ละ
ครับพี่
โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
ครับผมฝันดีครับพี่เจอกันครับ
ขอให้ปังๆ
สวัสดีครับ
ครับพี่เหมือนกันครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยใครที่ดูอยู่ก็ไปกดติดตามพี่เขาด้วยนะฝากกดไลค์พี่เขาด้วยนะครับผมครับ
ครับผม ใช่